สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม ทุกคน เมื่อวานคุณครูฝากงานอะไรไว้จำได้ไหม คุณครูให้อ่านบทที่หนึ่งในภาษาพาทีใช่ไหมคะ ชื่อว่าเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋ว มีใครอ่านแล้วบ้าง ใครที่ยังไม่อ่านก็สารภาพบาปมาเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมกัน แต่ก่อนที่จะไปทบทวนเรื่องที่เราอ่านแล้วนะ เรามารู้จักคำศัพท์ที่มาจากเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะนะคะอ่ะนักเรียนดูคำที่เราควรจะรู้จักไว้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจในเรื่องนะ คำแรกก็คือคำว่า จอกแจ๊กค่ะ จอกแจ๊กก็คือเสียงของคนที่ต่างพูดต่างคุยกันแบบเยอะแยะไปหมดนะ ต่อไปกติกา กติกาก็คือข้อตกลงหรือว่าข้อบังคับที่ทำร่วมกันนั่นเอง อย่างเช่นเกมเช่นอะไรพวกนี้ก็มีกติกาใช่ไหม คำต่อไป ปฏิบัติการ ปฏิบัติการก็คือการทำตามหน้าที่ของตัวเองนะคะ หรือว่าหน้าที่ที่รับมอบหมายมาให้มันดีที่สุดเขาเรียกว่าการปฏิบัตินั่นเอง ต่อไป มารยาทค่ะ มารยาทก็คือกริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อย เขาเรียกว่าคนมีมารยาทนะ ต่อไปคำว่า ฉันเพล อันนี้เป็นคำของศาสนาพุทธเนาะ เขาใช้กับพระหรือว่าสามเณรที่กำลังทานข้าวเนี่ย เขาเรียกว่าฉันเพลตามเวลาก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกานั่นเอง หรือ ห้าโมงเช้านะคะ คำต่อไปคำว่าสายลับ อันนี้ก็คือตรงกับเรื่องเลยสายลับคือผู้ที่เข้าไปสืบค้นความลับในเรื่องนั้นๆมานะ ว่า อ่ะเหมือนเอาข้อมูลจากที่แห่งหนึ่งมาทำอะไรสักอย่างกับอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าสายลับนั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับเรื่องนี้แหละ คอยดูว่ามันจะเป็นยังไงในเมื่อเรื่องมันชื่อว่าปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะอ่ะ เราลองมาสรุปเรื่องกันก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านก็ฟังไปพร้อมคุณครูแล้วก็เพื่อนๆนะ สำหรับเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ ก็คือเริ่มด้วยการที่มีเด็กๆเนี่ยเขามารวมตัวกันใช่ไหมใต้ต้นไม้ใหญ่ในวัดในช่วงเวลาที่พระเนี่ยเขากำลังฉันเพลกันอยู่นะคะนะซึ่งเขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มมดดำกับกลุ่มมดแดงที่คุณครูเคยให้นักเรียนอ่ะอ่านไปแล้วว่ามดดำกับมดแดงมันต่างกันยังไงมันมีวิธีป้องกันตัวยังไงมันใช้ชีวิตต่างกันยังไงใช่ไหมก็เลยกลายมาเป็นชื่อของสองกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มมดดำกับกลุ่มมดแดงซึ่งกลุ่มของมดแดงเนี่ยนะคะก็จะมีหนุ่ยเป็นหัวหน้ากลุ่ม ส่วนกลุ่มมดดำก็จะมีเปียเป็นหัวหน้ากลุ่มใช่ไหมคราวนี้เขามารวมตัวกันเพื่ออะไรก็เพื่อที่เขาจะช่วยติ๊ตีในการตามหาหมาลายจูดผูกโบสีชมพูที่หายไปนะคะทำให้ติ๊ตีร้องไห้แล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากเปียจากหนุ่ยนั่นเองว่าหมาของเขาน่ะหายไปนะคะทีนี้ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็เลยจับกลุ่มกันแยกกันแล้วก็ มาคิดวางแผนว่าจะค้นหาหมาตัวเนี้ยได้จากที่ไหนหรือว่าได้ยังไงนะคะโดยกลุ่มมดแดงหรือว่ากลุ่มของหนุ่ยเนี่ยนะเขาไปนั่งจับกลุ่มกันแล้วก็วางแผนก่อนว่าเออเราจะทำแบบไหนมีการแสดงความคิดเห็นกันบางเอ่อเวลาคนพูดคนอื่นก็เงียบเหมือนที่ครูบอกว่ามีคนพูดก็ต้องมีคนฟังแบบเนี้ยใช่ไหมทำให้เพื่อนในกลุ่มเนี่ยสามารถเข้าใจสิ่งต่างๆที่เขาเสนอมาได้มากขึ้นแล้วก็มีการจัดกันไปเป็นคู่ๆเพื่อตามหาหมาตัวนั้นให้ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะส่วนกลุ่มมดดำหรือว่ากลุ่มของเปียเนี่ยนะก็แยกย้ายกันไปตามหาเลยยังไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเยอะแยะนะคะแต่ว่าแยกกันไปตามความสมัครใจก็คือถ้าใครอยากไปคนเดียวก็ไปใครอยากไปเป็นคู่ก็ไปใครอยากไปสามคนก็ไปโดยที่ไม่ได้คิดก่อนว่าใครจะไปตรงไหนหรือยังไงนั่นเองนะคะคราวนี้มีเด็กกลุ่มนึงเนี่ยเขาเดินไปหาน้าหวานซึ่งน้าหวานเนี่ยเป็น คนที่อยู่ในละแวกตรงนั้นแล้วก็คิดเด็กๆคิดว่าน่าจะหาหมาเออน่าจะเห็นหมานะเออ อ่าน้าหวานเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่เห็นนะคะไม่เห็นหมาตัวนั้นหรอกแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยได้ยิน ได้ยินเสียงของหมาแล้วก็เห็นคนกลุ่มนึงเนี่ยนะคะ มุงดูอยู่บริเวณถังขยะแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หมาตัวนั้นหรือเปล่าเออทีนี้ ต่อมากลุ่มมดดำเนี่ยนะได้เดินไปถามลุงใหญ่ลุงใหญ่เป็นใครลุงใหญ่เป็นนักมายากลนะคะซึ่งในขณะที่ลุงใหญ่เนี่ยกำลังซ้อมลูกเหล็กนักเรียนรู้จักลูกเหล็กกลมๆไหมเหมือน ลูกเปตองเออเหมือนลูกเปตองเนี่ยลุงใหญ่เนี่ยเขากำลังซ้อมโดยการเออเหมือนเลี้ยงลูกเปตองสี่ลูกให้มัน ไม่หล่นอะไรแบบเนี้ยนะทีนี้พอเด็กๆกลุ่มมดดำวิ่งมาถามว่าเออ แบบลุงใหญ่อะไรเงี้ยค่ะวิ่งมาเรียกลุงใหญ่ลุงใหญ่ก็ตกใจแล้วก็ทำลูกเหล็กน่ะหล่นใส่เท้าตัวเองแล้วลุงใหญ่ก็เลย ว่าเด็กนะคะแล้วก็ดุเด็กๆแล้วก็รีบไล่ออกไปเลยว่าเออมาทำให้ตัวเองเจ็บตัวอะไรแบบเนี้ยนะแต่ก็กลายเป็นว่าอ่า เด็กๆอ่ะก็ไม่ได้รับข้อมูลอะไรจากลุงใหญ่เลยแถมลุงใหญ่ยังด่ากลับไปอีกว่าไม่มีมารยาทนะคะที่ทำให้คนอื่นเขาตกใจแถมยังเจ็บตัวแล้วก็บุกรุกบ้านคนอื่นเขาอีกต่างหากนะคะทีนี้ มีอีกกลุ่มหนึ่งของกลุ่มมดดำเนี่ยนะวิ่งไปชนกระเช้าของป้าแจ่มใช่ไหมป้าแจ่มที่ขายขนมเนี่ยขนมห่อขนมชั้นนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วก็หน้าจิ้มลงไปใน ตะกร้าขนมของคุณป้าแจ่มนะคะทีนี้ขนมก็หกหมดเลยแล้วก็ แถมยังไม่ช่วยเก็บนะแล้วก็รีบวิ่งหนีไปเลยนะคะทีนี้เรามีกลุ่มมดแดงอ่ะผ่านมาก็เลยมาช่วยป้าแจ่มเก็บของนะคะแล้วก็ได้ถามกับป้าแจ่มว่าป้าแจ่มอ่ะเห็นหมา ลายจุดสีอ่ะผูกโบสีชมพูบ้างไหมป้าแจ๋มก็เลยบอกว่าเห็นสินะคะก็คือว่าเมื่อคืนเนี่ยลูกๆหลานๆของแกเนี่ยนะคะไปเจอไอ้เจ้าหมาลายจุดผูกโบสีชมพูตัวเนี้ยตกอยู่ในถังขยะก็เลยไปเก็บมาเลี้ยงแล้วก็รออยู่ว่าเจ้าของเนี่ยจะมาตามหาเจอเมื่อไหร่นะคะป้าแจ๋มก็เลยพาเด็กๆอ่ะไปรับหมาตัวนั้นกลับมาแล้วก็แถมให้ขนมมาอีกต่างหากเพราะว่าเด็กๆอ่ะมาช่วยป้าแจ๋มเก็บขนมที่มันหกอยู่นั่นเองนะคะทีนี้ กลายเป็นว่าคนที่เจอหมาตัวเนี้ยก็กลายเป็นกลุ่มของมดแดงนั่นเองนะคะก็คือกลุ่มของหนุ่ยนะคะที่เขามาเจอหมาแถมยังได้ขนมกลับไปกินอีกเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งพอเขาได้ขนมกลับไปนะคะเขาก็เอาไปแบ่งกับกลุ่มมดดำด้วยแล้วก็แบ่งเพื่อนๆทั้งหมดเลยโดยที่ไม่มีการเยาะเย้ยหรือว่าไม่มีการพูดจาถากถางกันว่าฉันเป็นคนเจอนะอะไรแบบเนี้ยค่ะขนมเองไม่ต้องกินเลยเรากินเองอะไรแบบเนี้ยนะ เด็กๆก็คือแบ่งกันกินหมดเลยแล้วก็ยังเล่นด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือกันในเรื่องต่างๆต่อไปอีกนะคะทีนี้หลังจากที่ฟังแล้วเนี่ยนักเรียนคิดว่าเรื่องนี้มันสอนนักเรียนให้รู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนักเรียนคิดว่าเขาแฝงอะไรอยู่ในเรื่องนี้บ้างเขาสอนให้เรารู้จักอะไรบ้างนะคะนักเรียนลองคิดดูซิว่า เขาพยายามจะสอนอะไรกับเราในเรื่องนี้นะคะ คุณครูคิดว่า เขาน่าจะสอนเราเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มหรือว่าการวางแผนการอยู่ร่วมกับผู้อื่นหรือการทำงานกับผู้อื่นอย่างมีความสุขใช่ไหม ครูสังเกตได้ว่ามีเพื่อนๆบางคนในห้องเราที่ยังไม่กล้าที่จะทำงานกับเพื่อนคนอื่นๆหรือว่า บางคนที่ไม่อยากจะให้เพื่อนคนอื่นมาทำงานร่วมกับเราก็ยังมีอยู่นักเรียนลองดูกลุ่มมดดำมดแดงเป็นตัวอย่างนะเขาเปิดโอกาสให้กับเพื่อนทุกๆคนทุกๆความสามารถเนี่ยได้ทำ อ่าทุกๆอย่างนะคะเพื่อที่จะได้ช่วยกันให้มันประสบความสำเร็จขึ้นมาคุณครูก็คิดว่าการที่นักเรียนจะจับกลุ่มกับเพื่อนน่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนักเรียนอาจจะได้ผลที่ดีก็ได้จากใครสักคนที่นักเรียนอาจจะไม่คาดคิดเออว่าเขาอาจจะทำได้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ก็ อาจจะอยากจะให้ลองเปิดใจดูเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับผู้อื่นบ้างเนาะเออทีนี้ หลังจากจบเรื่องแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำไม่เยอะครูสัญญานะคะไม่เยอะไม่เยอะเดี๋ยวนักเรียนเปิดสมุดขึ้นมานะแล้วก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูมีคำถามจากเรื่องที่อ่านเนี่ยสี่คำถามด้วยกันนะคะถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ไปไหนเลยไม่ออกนอกลู่นอกทางนะคะเดี๋ยวนักเรียนเขียนวันที่ตามนี้ก่อนนะคะแล้วก็ เขียนหัวข้อตามนี้เลยก็คือตอบคำถามจากเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ เขียนโจทย์ด้วยข้อที่หนึ่งคุณครูถามว่าใคร เป็นหัวหน้ากลุ่มมดดำ และมดแดงเพราะฉะนั้นคำตอบต้องมีสองข้อคือหัวหน้าของกลุ่มมดดำกับหัวหน้าของกลุ่มมดแดงนักเรียนจะตอบข้อเดียวไม่ได้แล้วนะถ้าตอบข้อเดียวครูให้ศูนย์นะแต่ถ้าตอบสองข้อครูให้ห้าคะแนนนะคะ มดดำเป็นใครมดกลุ่มมดดำใครเป็นหัวหน้ากลุ่มมดแดงใครเป็นหัวหน้าเขียนมาให้ชัดเจนนะคะข้อที่สองคุณครูถามว่าเด็กๆเขารวมตัวกันเพื่ออะไรคุณครูเล่าไปแล้วนะเขารวมตัวกันทำไมนะคะ ข้อที่สามกลุ่มใดปฏิบัติงานได้สำเร็จและมีวิธีปฏิบัติการอย่างไร ก็คือว่า จากที่อ่านเนี่ยกลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จเออกลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่หาหมาเจอแล้วเขาทำยังไงเขาถึงหาเจอคะนักเรียนลองตอบมานะว่าอ่านแล้วเนี่ย ได้คำตอบว่ายังไงบ้างนะคำตอบอยู่ในเนื้อเรื่องนั่นแหละไม่ไปไหนเลยถ้า เอ่อคิดว่าคุณครูเล่าไม่ละเอียดนักเรียนกลับไปดูในหนังสือคำตอบอยู่ในนั้นลองดูดีๆนะคะว่าเขาทำยังไงเขาถึงหาหมาเจอในขณะที่อีกกลุ่มนึงเนี่ยหาไม่เจอนะคะลองลองคิดดูนะ และข้อสุดท้ายก็คือเป็นความคิดของนักเรียนไม่มีถูกไม่มีผิดข้อนี้ ตามความสมัครใจของตัวเองเลยก็คือว่าคุณครูถามว่านักเรียนเนี่ยจะอยากอยู่กลุ่มมดดำหรือมดแดงแล้วอยากอยู่เพราะอะไรถ้าเลือกได้ นักเรียนอยากอยู่กลุ่มใครกลุ่มเปียหรือกลุ่มหนุ่ยแล้วอยากอยู่กับเขาเพราะอะไร เขียนใส่สมุดนะคะตอบคำถามครูให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาส่งวันที่เจอหน้ากันเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคะครูฝากไว้ด้วยเรื่องงานเก่านะเดี๋ยวนักเรียนอะเคลียร์งานเก่าให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาส่งคุณครูในวันที่เจอหน้ากันเหมือนกัน ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองค้างงานอะไรนะคะทักมาถามคุณครูได้ให้ผู้ปกครองถามคุณครูได้นะคะตามเบอร์โทรที่คุณครูเคยให้ไว้ และเอาส่งคุณครูด้วยนะคะจะได้ไม่เป็นภาระของช่วงปิดเทอมนะโอเควันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย